ต้นยางยักษ์หลายร้อยปีโบราณคดีบึงสาใบเสมาหน้าตาลแหล่งเชี่ยวชาญด้านไม้กวาดอุทยานแห่งชาติภูผายนทินร่วมพ้นเสรีไทยไหลเรือไฟลำดับพุ่งพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ทุกคนครับอีกหนึ่งภาพบรรยากาศความงามครับของขบวนแห่นะครับ งานประจำปีครับไหลเรือไฟบกอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครครับตาชัยสายพามาชมความงามของริ้วขบวนและกะขนบธรรมเนียมประเพณียังคงสืบสานกันอยู่ครับของอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง ชาติที่แนวทรายผงแห่สะค้อมแคบน้ำบ่อแบนมณีนินแก้วทรายผงหินแห่มีแต่หินล่องแกงโหห้องส่งเสียงนั่นแล้วพี่น้อง การจัดงานนะครับประจำปีอำเภอเต่างอยจัดขึ้นทุกปีครับในประเพณีนะครับ ไหลเรือไฟบกครับอำเภอเต่างอยมีชื่อเสียงโด่งดังครับสมคำล่ำลือครับพี่น้องและวันนี้อีกหนึ่งภาพบรรยากาศครับที่ตาชัยสายเอาความมวลซืนหัวแซ่บครับของงานประเพณีมาฝากตอนพี่น้องให้ได้เห็นนะครับความงดงามของริ้วขบวนแห่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครครับ และที่สำคัญครับการจัดงานนะครับไหลเรือไฟบกอำเภอเต่างอยเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 นะครับถึง 17 เดือนกันยายน 2557 ครับและปีนี้นักท่องเที่ยวนะแดนครับพี่น้องที่ตาชัยยะสายเดินทางมานำเสนอนะครับความงดงามนะครับของประเพณีเรือไฟบกของอำเภอเต่างอยครับนี่ครับเรือไฟบกนะครับของอำเภอเต่างอย สวยงามครับประดับประดาโอ้พี่น้องเอ้ยสะออนนะครับในงานศิลปะเหลือเกินครับ และที่ขาดไม่ได้ครับขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับจัดงานประเพณีนะครับไหลเรือไฟบกขึ้นทุกปีครับด้วยความสมัครสมานสามัคคีครับในอำเภอเต่างอยตลอดภาครัฐประชาชนนะครับเข้าร่วม มือนะครับสืบสานประเพณีไหลเรือไฟบกในอย่างงดงามแต่ใช้สายเข้าเยี่ยมชมงานก็ขอขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีไว้ณที่นี้ครับ ความสนุกสนานก็เกิดขึ้นคือจังพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้แหละครับพี่น้องเบิ่งนางรำครับ บ่ทันได้เข้าร่วมขบวนแห่ครับแต่ว่าเกิดความสนุกสนานครับในบรรยากาศนะครับก็จะร่วมขบวนแห่นะครับริ้วขบวนต่างๆจะได้เริ่มเคลื่อนขบวนครับ ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศครับของสาวงามแต่ละท่านนะครับของอำเภอเต่างอยโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์จริงๆครับพี่น้องและชุดแต่งกายโดดเด่นเหลือเกินครับพี่น้องเอ้ยนางไปกับงดงามยิ้มก็สวยครับ เบิ่งชุดต่อไปครับเป็นขบวนนะครับของโรงเรียนนะครับเต่างอยพัฒนาศึกษาครับเขาร่วมงาน สร้างสีสันนะครับในความงดงามได้ริ้วขบวนครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยรอยยิ้มของนางป่ายนะครับพี่น้องอัน มีความสุขครับในเขาร่วมงานสืบสานประเพณีไหลเรือไฟบกอำเภอเต่างอยครับพี่น้องเบิ่งครับความงดงามโอ้ยสะออนครับสะออนนางป่าย รอยยิ้มนะครับอันแสนหวานและก็มีความสุขครับพี่น้อง ต้องใช้วาริวขบวนต่างๆครับโดดเด่นด้วยงานศิลปะนะครับนี่คือ นะครับอีกหนึ่งขบวนครับที่งดงามตระการตาครับการไหลเรือไฟบกนะครับของอำเภอเต่างอยโอ้โดดเด่นครับพี่น้องและก็นักท่องเที่ยวดีๆที่จะใช้เขามาเยี่ยมชมนะครับคนหลายเหลือเกินครับพี่น้องหลั่งไหลกันมาเยี่ยมชมงานบ่ขาดสายครับ แต่ละขบวนครับก็แสดงให้เห็นวิถีในชุมชนครับการใช้ชีวิตในชุมชนอำเภอเต่างอยครับพี่น้องโดดเด่นครับเบิ่งครับรอยยิ้มนะครับ และการมีสัมมาคารวะครับความงดงามของคนไทยเฮาครับพี่น้อง โอ้ยไปมาร่าหวายครับความงดงามและก็นี่อีกหนึ่งขบวนรณรงค์ต่างๆครับของการร่วมขบวนแห่นะครับ เรือไฟบกของอำเภอเต่างอยครับด้วยความสมัครสมานสามัคคีนะครับพี่น้องเกิดภาพบรรยากาศให้เฮาได้เห็นได้แยกครับความงดงามนะครับ ในริ้วขบวนนี่ครับ ซื้อให้ถึงให้รู้ถึงวิถีนะครับของการใช้ชีวิตนะครับของคนอำเภอเต่างอยในอย่างโดดเด่นครับพี่น้อง มีบุญประเพณีหม่องใดครับพี่น้องก็เกิดความม่วนซื่นโฮแซวขึ้นจะเห็นเลยครับความสนุกสนานเกิดขึ้นอันเกิดจากความสุขครับรอยยิ้มของการสืบสานประเพณี แต่ละขบวนครับมีรอยยิ้มของนางฝ้ายครับนี่ครับตำบลจันเพญครับพี่น้อง รอยยิ้มอันแสนหวานครับเขาร่วมงานนะครับสืบสานประเพณีไหลเรือไฟ อำเภอเต่างอยครับ ความโดดเด่นครับเป็นงานฝีมือครับการสร้างเรือไฟบกครับของอำเภอเต่างอยแต่ใช่ว่าโดดเด่นครับพี่น้อง นะครับงานศิลปะปราณีตเหลือเกินครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ รังสรรค์งานศิลปะนะครับของ เรือได้งดงามครับและนี่คืออีกภาพบรรยากาศนึงครับความสนุกสนานนะครับ สีสันแต่ละขบวนก็แตกต่างกันออกไปครับความงดงามความสนุกสนานครับนี่คืออีกหนึ่งขบวนครับที่งดงามและโดดเด่นในการรณรงค์นะครับต่างๆนะครับของอำเภอเต่างอยเขาร่วมงานสร้างสีสันเช่นกันครับ และที่สำคัญครับมีพี่น้องชาวคริสต์ครับเขาร่วมงานเช่นกันครับพี่น้อง ความงดงามร่วมขบวนแห่ครับสีสันในงานนะครับไหลเรือไฟบกนะครับอำเภอเต่างอย และอีกหนึ่งบรรยากาศครับนี่ครับความงดงามครับของ ขบวนแห่ครับบุญมหาชาตินะครับซื้อให้เห็นนะครับประเพณีอีสานบ้านเฮาครับหลากหลายนะครับแล้วก็ความงดงามครับของขบวนแห่แต่ละขบวนคือจะใช่ว่าครับแตกต่างกันออกไปแต่ว่าเด่นนะครับเด่นเห็นความงามหรือวิถีต่างๆนะครับของแต่ละขบวนครับพี่น้อง ความงดงามเหล่านี้ครับติดตาตึงใจและก็ประทับใจหลายครับคือ1 ปีมี1ครั้งนะครับที่จะเห็นภาพบรรยากาศงดงามนะครับของประเพณีนะครับของอำเภอเต่างอย ในงานเรือไหลเรือไฟบกครับพี่น้องแต่ใช่กับว่าปีแรกคือจังหวะครับเห็นความงดงามแล้วโอ้ประทับใจครับติดตราตรึงใจเหลือเกินครับพี่น้องแล้วก็รอยยิ้มของชาวอำเภอเต่างอยเห็นแล้วประทับใจครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญของอำเภอเต่างอยครับคือนะครับการรังสรรค์นะครับสร้างสรรค์ผลงานนะครับไม้กวาดนะครับนี่คือเสียงมากครับ และนี่คือขบวนวิถีของ วิถีชีวิตนะครับพี่น้องขบวนวิถีชีวิต เบิ่งความงดงามครับของนางป่ายแต่ละขบวนก็โอ้โดดเด่นครับพี่น้องงดงามเหลือเกินครับ ขบวนต่อไปเป็นขบวนวิถีนะครับชาวนาอีสานบ้านเฮาครับ หาบค้อนกล้าพี่น้องนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการนำปักดำนะครับแล้วก็การเกี่ยวนะครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยซื้อได้เห็นความงดงามนะครับของวิถีคนอีสานเหลือเกินครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับตาชัยยายส่ายขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กันเรื่อยมาครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีศรีสุข ร่ำๆรวยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ